หุ้นกู้บริษัทชาญอิสระ ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนนะครับได้เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับของ หุ้นกู้นะครับอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 7.1% บริษัทชาญอิสระ ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนหรือ CI นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกัน โดยจะจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 27 28 29 มีนาคม 2566 นะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับและร่างสื่อชี้ชวนบริษัทชาญอิสระ ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ออกเสนอหุ้นกู้นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่จำนวน2ชุดด้วยกันชุดที่1นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 หุ้นกู้อายุ 2 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 6.9 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายไม่เกิน 350,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน350 ล้านบาท แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่2นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 อายุหุ้นกู้ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 7.1 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายไม่เกิน 450,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 450 ล้านบาท มูลค่าหุ้นกู้ที่ตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขาย หุ้นกู้หน่วยละ 1,000 บาทรวมจำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายนะครับทั้ง2ชุดมูลค่า ไม่เกิน 500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 500 ล้านบาท และมีหุ้นกู้เพื่อสำรองนะครับ เพื่อเสนอขายจำนวนไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 200 ล้านบาทอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ BB แนวโน้มคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ที่รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.ตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายกับผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ลงทุนสถาบันนะครับข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้เสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับการ จดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก ระยะเวลาการจองซื้อนะครับหรือเสนอขายหุ้นกู้คือ 27 28 29 มีนาคม 2566 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ IV Global จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนนะครับ วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ วันที่ 17 มีนาคม 2566 นั่นเอง คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 0900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ